ครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คนที่กดติดตามนะครับ แล้วกดถูกใจนะครับ คลิปวิดีโอที่ผมทำออกไปนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงระบบ skill นะครับ หรือว่าสมุดเรียน skill ที่ GM ได้อัพเข้ามาให้เรานะครับ ในช่วงทดสอบนี้นะครับ ผมคิดว่าถ้าเปิด GM ก็น่าจะเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะเป็นการง่ายสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ปกติแล้วนะครับ สมุดหนังสือที่ใช้เรียน skill ต่างๆ เนี่ย เราจะมาซื้อที่ร้านค้านี้นะครับ ใช่ไหมโรลินโซตัวนี้นะครับ คือ Magic Book นะครับ ก็จะมีตั้งแต่คลาสแรกนะครับ ที่เป็นหนังสือ buff ต่างๆ ของเผ่าต่างๆอย่างนี้ครับ ตัวนี้นะ แล้วก็จะมีของคลาส3นะครับ เช่นธนูของผมเนี่ยเป็น Archer ก็จะเป็นตัวที่จะใช้ตำราสีดำตัวนี้นะครับ ที่ drop จากบอสบ้าง หรือว่าการแลกเปลี่ยนจากหินธาตุนะครับ ที่ผมไปแลกมาให้ดูเนาะก็จะมีนี่ตามเผ่าของตัวเอง แต่ตัวนี้เราจะสังเกตว่ามันจะขึ้นต้นด้วย ชื่อหนังสือครับ จะขึ้นต้นด้วย scroll นะครับ scroll Flame Hawk ที่จะเป็นของสติทิอุสของเผ่ามนุษย์อย่างเงี้ย จะเป็น scroll หมดเลยใช่ไหมครับสังเกตนะครับ คราวนี้เรามาดู skill ของเรา มันจะขึ้นต้นด้วย spell ใช่ไหมครับ เห็นใช่ไหมว่ามันมีความต้องการอะไรอันสุดท้ายอะครับ request item เนี่ย มันจะขึ้นต้นด้วย spell book ณ ขณะนี้นะครับ มันจะมี 2 อย่างที่จะเรียน คือ spell book แล้วก็ scroll book เห็นไหมครับ อันสุดท้ายเนี่ย request item นะครับจะเป็น spell book Pegasus อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ จะเป็นของ spell book ทั้งนั้นเลย แล้วก็ตัว scroll book ส่วนมากจะเป็นของคลาส3ซึ่ง GM ก็ได้เอาเข้ามาให้เรานะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ใบสีดำแลกก็ได้นะครับ เราสามารถใช้ L coin ซื้อได้เลยก็ได้นะครับ โดยที่ให้เราไปที่ตัวนี้ครับ Game Assistant นะครับ เรียกว่าระบบช่วยเหลือของเกมนะครับ คือถ้าภาพจำง่ายๆเพื่อพูดเราคนเก่าๆ หรือว่าคนใหม่ๆที่เข้ามาเห็นก็คือ อาจจะเคยเล่นคลาสสิกมาแล้วอย่างเงี้ย เราก็พูดแค่ว่า อ๋อ เจ้ารูปไอเทมวิตามินนะครับ ข้างบนนี้นะ ข้างบนถ้วยสีทองนี้นะครับ พอกดนี่เขาจะขึ้นมาตัวนี้นะครับ ก็จะมีระบบแลกไอเทมนะครับ ให้เราไปที่ระบบแลกไอเทม ตัวนี้แลกอาวุธนะครับ แลกชุดเกราะนี่ครับ แลกอากาดิออน แลกกระสุนนะครับ เขาจะเอามาไว้ตรงนี้นะครับ เป็น skill book นะครับ เท่าที่ผมเข้าไปดูเนี่ย มันจะเป็นแต่ scroll book นะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับ ซึ่ง ของบางคลาสบางสายเช่น Knight เนี่ย skill ที่มัน เป็นของที่มากับคลาส2เช่น skill Hex ที่มันลด พลังป้องกันลงเนี่ยครับ PDF เนี่ย ยังไม่มีอย่างนี้ครับ ผมก็ได้สอบถามทาง GM ไปแล้วว่า จะอัพมาให้ภายหลังนะครับ เป็นพวกของ Spellbook ที่มันหายากๆอย่างนี้ครับ ณ ตอนนี้เขาก็จะให้เฉพาะพวกเป็น scroll book ของคลาส3มานะครับ ก็ตก เล่มละ 500 LC นะครับ คนที่ยังเรียน skill ไม่ครบก็ไปหาจับจองนะครับ ถ้า ไม่อยาก craft เอาอย่างนี้ครับ ตัวนี้นะครับ ไม่อยาก craft special ก็ มาซื้อเอาจบนะครับ เล่มละ 500 ครับ ง่ายดีนะครับสำหรับ ผู้เล่นใหม่ผมว่าง่ายดีนะครับ หาง่ายแล้วก็สะดวกด้วยนะครับ เราก็เอาเวลาไปฟาร์ม L coin ดีกว่านะครับ ผมเข้าดูแล้วก็มีแต่ scroll book นะครับ ที่จะใช้ เจ้าใบสีดำแรกนะครับ มี spellbook ผมเห็นว่า มีบางเล่มนะครับนี่จะเป็นของDeath Note ดาบ ไอของหอกขออภัยด้วย ของสายหอกมาอันหนึง แล้วก็ มีพวก skill master นะครับมาให้นะครับ ครบนะไอที่ขาดไปคือ ไอที่เราเปิดกล่องกันไม่ค่อยออกก็คือเนี่ยไอเจ้าไม้เนี่ย กับไอ skill โล่ shield นี่ครับสองอันเนี้ย ตอนนี้ GM ก็อัพเข้ามาให้แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ครบก็ไปซื้อเอาแล้วก็เรียนให้ครบนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เขาก็อัพเข้ามาให้บางส่วนแล้วนะครับ spellbook ตัวนี้จะเป็นของ สายหอกสายหอก ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้นะ มาพูด อัดไว้ให้คร่าวๆสำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะผ่านเข้ามาเจอนะครับว่า สมุด skill เรียนที่ไหนนะครับเผื่อมีใคร ค้นหาแล้วมาพบคลิปตัวนี้นะครับ ก็ขอให้ ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ